กระผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย จากจังหวัดมุกดาหารครับ ท่านประธานครับ ผมจะได้ถามท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านรัฐมนตรีดร.ธีรรัตน์ สำเร็จวานิช ที่มานั่งพร้อมรอตอบคำถามอยู่แล้ว ผมขออนุญาต แบ่งเส้นเรื่องของผมเป็น3หมวด3คำถาม ที่จะได้ถามไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับ หมวดที่1ครับ ผมไปที่นโยบายของรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาสถานะบุคคล เพื่อขจัดความเหลื่อมล้ำ และคืนศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์ ให้กับพี่น้องประชาชน กลุ่มที่เกิดในประเทศไทย พูดภาษาไทยได้ แต่ว่ามีพ่อแม่เป็นต่างด้าว เขาจะสามารถเข้าถึงกระบวนการ ที่จะสามารถเป็นคนไทยได้ และรัฐบาลจะคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้เขาได้ อย่างสุจริต เที่ยงธรรมโปร่งใส ตรวจสอบได้อย่างไร ท่านประธานครับปัญหาการไร้สัญชาติในประเทศไทยนั้น ไม่ใช่ปัญหาใหม่ครับ แต่ว่าเป็นปัญหาเดิม ถ้าเป็นแผลก็เรียกว่าเป็นบาดแผลที่เรื้อรัง รักษายาก เป็นปัญหาที่กระทบเชิงโครงสร้าง ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน กลุ่มหนึ่ง มาเป็นระยะเวลาช้านาน ท่านประธานที่เคารพครับ พี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ ส่วนใหญ่พวกเขาเกิดและเติบโตในประเทศไทย พวกเขาพูดภาษาไทย และก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่พวกเขาเกิดและโต แต่ว่า คนกลุ่มนี้ กลับไม่ได้รับการรับรองว่าพวกเขานั้นเป็นคนไทย อย่างแท้จริง ปัญหาเกิดเลยครับ พอไม่ได้เป็นคนไทยไม่ได้มีการรับรอง จะทำให้พวกเขานั้นมีปัญหา ในการเข้าถึงสิทธิเสรีภาพ สวัสดิการขั้นพื้นฐาน ไม่สามารถเข้าถึงได้ เช่น ไม่สามารถเข้าถึงการศึกษา ขั้นพื้นฐานของไทยได้ ไม่สามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุข เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สามารถเข้าถึงการรักษาคุณภาพแบบคนไทยได้ ไม่สามารถเข้าถึงเสรีภาพ ในการประกอบวิชาชีพได้ ส่งผลให้กลุ่มคนเหล่านี้ครับ ต้องเรียกว่าอยู่ในวังวน และอยู่ในวงจร แห่งความเหลื่อมล้ำ โดยพวกเขานั้น ต่อสู้ครับแต่ว่า ไม่สามารถหลุดพ้นจากวงจรเหล่านี้ไปได้ ผมได้เห็นเจตจำนงอันแน่วแน่ของรัฐบาลนะครับ ในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ ผมไปตามดูท่านประธานครับ มีมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 และท่านรัฐมนตรีครับได้ลงนามในประกาศกระทรวงมหาดไทย สดๆร้อนๆครับ เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2568 ผมไปตามดูเรื่องก็ชื่อเรื่องครับเรื่อง หลักเกณฑ์เพื่อเร่งรัด การแก้ปัญหาสัญชาติ และการสั่งให้คนที่เกิดในราชอาณาจักรไทย และไม่ได้รับสัญชาติไทย โดยมีบิดามารดาเป็นต่างด้าว ให้ได้รับสัญชาติไทย เป็นการทั่วไป และไม่ได้รับสัญชาติไทยโดยมีบิดาและมารดาเป็นคนต่างด้าวได้สัญชาติไทยเป็นการทั่วไปและกำหนดหลักเกณฑ์เร่งรัดกระบวนการให้สัญชาติไทย แก่บุคคลที่เกิดในราชอาณาจักรไทย โดยมีบิดามารดาเป็นต่างด้าว ซึ่งได้รับการสำรวจ และได้ลงทะเบียนประวัติไว้เรียบร้อย นี่ผมเกริ่นนำมาท่านประธานครับ เพื่อจะเข้าสู่คำถาม ในคำถามข้อที่หนึ่งไปยังท่านรัฐมนตรีธีรรัตน์ คำถามข้อที่หนึ่ง ถามว่า รัฐบาลมองบทบาทของรัฐในการคืนสิทธิความเป็นคนไทย ให้กับบุคคล ที่เกิดในประเทศไทย แต่ไร้สัญชาติอย่างไร และถามตรงไปยังกระทรวงมหาดไทยครับว่า กระทรวงมหาดไทยมีแนวทางหรือมาตรการใด ในการอำนวยความเป็นธรรม และสร้างหลักประกัน ในการให้สัญชาติว่าจะเกิดขึ้น อย่างทั่วถึง เป็นการให้สัญชาติอย่างโปร่งใส เป็นการให้แบบไม่เลือกปฏิบัติต่อกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์ในสังคมไทยครับ ขอบคุณครับ